อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Mini World นั่นเองวันนี้ผมจะมาเล่นเกมใน map อีกครั้งหนึ่งคือ SCP นั่นเองใน part สองนั่นเองวันนี้ผมจะมาเล่นกันใน ในการ อ่าไปตัวตัวดูสำรวจโลกของ SCP ว่ามันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยไป let's go โอเค let's go yes อ่ะ ทีนี้ก็มาเลยโอ้แต่ว่าอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหโถสวย โอ้โหสุดยอด <coughs> ไปดูดีกว่าไป โอ้โหเฮ้ยโอ้แกเป็นใครเนี่ย อ๋อจะคืนนะโทษโอ้ยใครเนี่ย เฮ้ย ว่าคือ ว่าคือนายเป็นนักโทษเหรอเนี่ยว้าว สุดยอดโอ้โหนี่หรือว่าเรา เราเป็นนักโทษที่เราจำคุมร้ายแรงที่สุดเฮ้ยฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยว่า ฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเราใส่ชุดเรียบร้อยแล้วดูสิเดี๋ยวให้ดูอ่าชุด นี่นี่ชุด เฮ้เน่ <laughs> ไม่น่าเหมาะเลยกับชุดโอ้โหนักโทษนี่เป็นไงเท่ไหมล่ะนี่คือนักโทษ ชอบไหมล่ะนี่ มา เท่านี้ก็เหมาะเป็นนักโทษแล้วแต่มัวนาน ก็ไม่ช่วยอะไรเลยเนาะมา เราไปสำรวจกันดูสิว่ามีนัก มี SCP หรือเปล่าแต่ว่าเราไปสำรวจ เตรียม นักโทษ นี่จากโอ้แล้วโอเคป่ะ แล้วเราคือนักโทษราชานักโทษที่ <laughs> ไปดูสิว่ามีอะไรบ้างโอ้โห อุ้ย อะไรเนี่ยว้าว โอ้ เป็นห้องทดลอง SCP นักโทษเนี่ยคนที่สมัครสำหรับคนที่มาหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดคือต้องต้องได้รับ ลงโทษที่อย่างรุนแรงของ ของห้อง SCP น่ากลัว โอ้อะไรอะ S หนึ่งเจ็ดสามอุ้ย หนึ่งเจ็ดสาม ไม่ดีกว่า ฉันจำได้เลย อืมไปดูดีกว่า ชอบยุ่งอะไรจริงๆเลยชอบ ชอบชอบยุ่งจริงๆเลยกับ แอบอยู่กับหมอปุ๊บ เราจะมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยอ้าวเวกรรม ข้าเถอะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ไม่ช่วยอะไรเลยนี่นี่ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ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 ไปดีกว่าโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วรำคาญ ไม่ เวิร์ก สำรวจสำรวจ มีอะไรบ้างโอ้โหนี่มันคือ ห้อง ห้องทดลองห้องงานสินะ ไม่มีอะไรเลย เนี่ยไม่มี ไม่มีอะไรเลยเหรอ อุ้ยปืนอุ้ยแล้วก็ได้บัตรเลเวลหนึ่งมา โอ้ เยี่ยม เฮ้ยครบปืนเอาแล้ว อี เจ๋ง ไป ไปเลย อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้กับดักเลเซอร์ มีคนตายอ้าว นักวิทยาศาสตร์ตายเสียแล้วโอ้โห โอ้ นี่มันอะไรเนี่ยกับห้อง ห้องอุ้ย อะไรเนี่ยฉันไม่ยังยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปดเหรอระดับอันตรายสีแดง มันคือซอมบี้เหรอ โอ้พระเจ้าเนี่ยอย่างนี้ก็ขออะไร ขอมันมันหน่อยได้นี่ นี่ นี่เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย จะว่ามันอย่าไปยุ่งมันมันดีกว่า เขาแค่ เอส ซี พี ตัว อุ้ย นี่มันเด็กชายชราเด็กชายขี้อายนี่หว่า อ่าเอ้ยมีคนปล่อย เฮ้ย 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 เด็กชายขี้อายหายไปไหนอะ แย่แล้ว มีตัวหนึ่งหลุด เอาแล้วนั่นแสดงว่ามีคนปล่อยตัว เอส ซี พี ตัวอันตรายมาเฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนวะเว้ยจัง เฮ้ยนี่มันบัตรเลเวลทั้งหมดเลยนี่หว่า มีแล้วบ้างเดี๋ยวสิ อุ้ยบัตรเลเวลสาม บัตรเลเวลสี่อันเนี้ย บัตรเลเวลสองอันนี้ก็บัตรเลเวลห้าโอ้เยี่ยม เยี่ยมเลยแล้วได้บัตรเลเวลห้ามา โอ้ยนี่คือความโชคดีของฉันอะ อืมทางไหนดีวะโอ้ยทางนี้ดีกว่าเฮ้ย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 มีคน โอ้ยแย่แล้วเฮ้ยนักโทษนี่มาฆ่ามัน ต้องตายที่นี่โอ้โหเฮ้ยแย่แล้วนักโทษ แย่แล้วมันมันพยายามจะฆ่า เอาไปไหนสัก เฮ้ยอ้าวตายเสียแล้วอ่ะตายตายแล้วก็ไปบอกไปเลยเฮ้ย เอ ซี พี อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน เอ ซี พี หนึ่งศูนย์หก คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร เอ ซี พี หนึ่งศูนย์หก เฮ้ยดูเหมือนกักกันแบบพิเศษนะ โอ้โหอุ้ยอะไรอ่ะ ฉันไม่เคยรู้ มีของกินไหม บัตรเวลหนึ่งเท่านั้นเลยไม่ได้ช่วยอะไร สวัสดีครับคุณลุงอุ้ยมีดีละ อืมหักกระเด็น เฮ้ยไม่ดีละเฮ้ย ถอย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  แย่แล้วเอ้ยต้องใหญ่ ต้องรีบออกจากที่นี่ออกต่ออ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อหกแปดสองอันตรายเฮ้ย เอส ซี พี นี่นะหน้ากาก เยี่ยอะไรหน่อยดูสิ โอ้อะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอมองอีกทีเหมือนสายไหมเลย แต่ว่ามันข้างล่างคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ดีละ ข้างล่างมันคืออะไร อืมเฮ้ยรู้สึก ลงไปเรื่อยๆดีกว่า มันมืดจังเลย ขอปรับนิดนึงปรับปรับ โอเค อย่างเนี้ยก็มันตัวอะไร เอส ซี พี อะไรครับ อุ้ยเอามืดเฉย อืม เฮ้ย เฮ้ยชัดเลย เฮ้ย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 จะว่ากลับดีกว่ากลับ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 มาดีกว่า กลับแล้วกลับแล้วไม่อยากอยู่ละ เราไม่อยากเห็นตัวมันละ แค่นี้ก็รู้แล้ว แค่นี้ก็รู้แล้วว่าตัวอะไรเนี่ย โอเคกลับมาเรามาถึงแล้วเนื่องจากตอนที่เมื่อกี้ตอนกลับมาดันบังเอิญเจอตัว เอ ส ซี พี ตัวเก่าอีกแล้วเมื่อกี้โดนยิงเลย โดนฆ่าทั้งหักโถย นี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ้าวเฮ้ยหาเรื่องเหรอ หาเรื่องตายซะเฮ้ยไม่ได้เรื่องอะไรพวกนายเนี่ย ทำให้ฉันลำบากเนี่ยดูสิฉันต้องมาเป็นนักโทษแทนต้องฉัน เหนื่อย สิ เฮ้ยนี่มัน เอส ซี พี ไม่อันตรายเลยนี่ว่า เฮ้ยน้องน้อง น้องสวัสดีครับน้องเอ้ยนี่นี่ เจ้าเยลลี่อุ้ยเข้าใกล้หิวด้วย เฮ้ยข้อดีอะอย่าให้มันพาไปได้นะ อ้าวเอ้ยอ้าว เอ้ยอ้าวอ๋ออยู่นี่เอง เอ้ยน้องน้องที่นะเจ้าเยลลี่ เอ ซี พี เจ้าเยลลี่อุ้ยน่ารัก เทียดามันพาไปไม่ได้ นายอยู่ที่นี่แหละดีที่สุดแหละ ไปดีกว่า เฮ้ยนี่มัน เอ ส ซี พี ไอตัวนี้นี่หว่า เอ ซี พี สามเก้าสาม เฮ้ยเก้าสามเก้า ดี หมาแดงมาแล้วนะ เดี๋ยวไปสิเฮ้ยอ้าว อ้าว เจ้าคนวิทยาศาสตร์ตาย อ้าว มีคนถูกปลดปล่อย มีคนปล่อยมาโอ้โหปล่อยหมาแดงมันนะมา อย่าแล้วนั่นไม่ใช่แค่คนฉลาดอย่างเดียวละ หมาแดงด้วยแต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้ก็ตายโดนกับดักเลเซอร์เลยใช่ไหมเนี่ย อุ้ย อันนี้ห้องอะไรล่ะ ไอ้นี่ก็ติดจัง สุดยอด แต่ว่านี่มันเอ้ยแต่ว่า นี่อะไร อ้าว มาว่าตรงนี้เฉยนั่นไปดูสิ อืมแต่ว่ามันสำรวจมันยาวไกลจังเลย สงสัยเอ้ย เอ ซี พี ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง โอ้ ฉันน่าสนใจดีนะแต่ว่าไม่ใช่ แล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ว่ามันอะไรเนี่ยมีกล่องอ้วนนี้มันมาจากไหนวะ น้ำผัก เอ้ย เอ้ยมีคนปล่อย แสดงว่ามีคนปล่อย โอ้โหไม่ดีละ เอ ซี พี เก้าศูนย์สาม ที เอช เอ้ยนี่มันตัว T-Rex เนี่ย ระดับอันตรายเลยนี่หว่าไอตัวนี้ไม่ตายฉันเคย เคยอ่านการ์ตูนเรื่องหนึ่งมันแบบว่าช่อง ช่อง ช่องมูลมั้งนั่นแหละไอตัวเนี้ยตัวอันตรายสุดๆแถมมันไม่ตายด้วย เฮ้ยนี่มัน เอ ส ซี พี เก้าศูนย์หนึ่ง ไอ้นี่มันเป็นของโบราณไทยอ่ะแย่แล้ว <gasps> แย่แล้ว ไอตัวยักษ์นี่หว่า ไอ โหเอ้ย เฮ้ยอะไรวะ <gasps> สวยแล้วหมาแดงมรณะนี่หว่าเฮ้ยแย่แล้วจะต้องถอยมันนะต้นยาว ไอตัวนี้มัน อะไรโอ้ย เอ ซี พี อุ้ยนี่เหรอเจ้ายักษ์ โอ้โห สุดยอดเลยแฮะ สุดยอดเลยไหนสิ ไม่มีประวัติเลยอ่ะ ฉันน่ะมันน่าจะ อุ้ย เอาล่ะเราคงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับและเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเย้บ๊ายบาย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  และก็ยังไม่หมดนะวันและวันนี้เราจะมีข่าวดีมาบอกคือเราติดตามครบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย subscribe แล้วนะครับผมเย้กดฉลองหน่อยสิเพื่อนเออ โอ้โหดังไปดังไปใช่ไหมเนี่ย เย้ฉลอง แล้วก็ เก็บก่อน ขอบคุณที่ติดตามที่ติดตามชมมา มาถึงขนาดนี้ด้วยแล้วผมผมคิดว่า ผมจะเล่น เล่นคลิปทำตัดต่อคลิปไปเรื่อยๆเลยจนถึงหนึ่งพันก็เป็นไปได้นะครับผม <laughs> หรือเปล่านะ แต่ว่า แต่ว่าเราก็ขอบคุณมากเลย คือ คือเราผมพยายามจะทำตัดต่อคลิปไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ทำหยุดบ้างทำบ้างไม่ทำบ้างก็ ก็อย่าลืมช่วยกดอย่าอย่าลืมกำลังใจกดไลค์กด subscribe ด้วยครับและถ้าคุณชอบชอบคลิปนี้ ที่เราทำแมปของ เอส ซี พี ไปแล้วนั่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย เอ้ย